หน้าที่ปรากฏว่าไปร่อมดูเวลาดีนะเพื่ไม่จเก่อนมาว่ากันพระร่วงีนะร่วงโรดนี่เป็นอันว่ารายเนี่ยก็มาเกิดตอนต่อไปนก็จะเป็นเรื่องโกหกท่าน,นเล่าให้ฟังไปจะเรื่อง วันหนึ่งเว่าคว,ว้าไห้ว่าวขาดให้ติดอยู่ที่ยอดกระสับยาจงโอ้ที่ขึ้นอยู่นะถ้าไปไกลจะเสียสักงานลายวิสีทธิมาถ้าคว้าที่ไม่เล่นแถวนั้นเลื่อนมาเวลาที่จะเอาว่าวเขเหยียบบ่าเขโอ้เอื่อมกันไปที่เหยียบเียสักยาจงโอ้ ก็เส้นแ้วว่าวเขาไปเมืองขึ้นเวลาจางคืนงายย่องแอบเข้าไปเข้าไปหาลูกสาวพระยาตโออ,อือนเห็นไหมละ่ะเจ้าสู้ที่อย่างมันก็หมดเรื่องนี่นะเจ้าของเขาเองเขาโอเคเขาว่ากันก็ไม่ถูกของธรรมดาธรรมดายาตรงอูจะในสาวไส้ใส่พานของไว้ทั้งกลับมาทังเมืองเพื้องเครื่องออกแล้ว นด้ลงลงน้ําที่แก่งหลวงห้าเมืองถ้าไปศรีสักกนาลายหญิงแก่งงสังง่งพระสั่งนะสั่งพระสุพระสุดจากุม,มารล,ลกูกชายของถ้าพ่อไปกลับก็ให้แท้ให้เป็นอุทาครเมืองแทนพ่อเธอตรงน้ำแล้วก็อันตรธานหายไปไม่ปราศพุทธศักราช ไม่ปราดกายท่านแปลว่าเวลานั้นเป็นพุทธศักราชหนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันแปดร้อยหกแสี่เป็นอันว่าตายตายกันแล้วกันจบกันสัท,ทีอย่ามาเล่าเรื่องอะไรกันเนี่ยวเป็นเที่ยวที่สามนะพอเที่ยวที่สามก็เป็นับ เป็นพระล้วนแล้วก็เลยเป็นพระหลนเพราะว่าสาวไสเนี่ยมันแหมมันแมหมมครับใส่ออกไปใส่ผ่านทองี่ใค่ก็จะรอดแต่ว่าเป็นวิชาการสมัยนั้นคำว่าสาวไสในที่นี้ก็าอาจจะเป็นเป็นอะไรคำว่าคำว่าสาวไสในที่นี้มันก็อ,า,อาจจะเป็น เป็นใครสักคนเนาะอาจจะเป็นวิธีการวิธีการเล่นกลเขามีอยู่สมัยว่าลำบรางเขามีวิชาแบบแปลกถ้าเป็นสาวไส้ก็ไดนะ้แล้วก็ต่อมาอันนี้จบคนสักทีเนี่ยจบกันสักทีหนึ่งอันนี้มันเกิดจิดสร้างแล้วล่ะ เกิดเป็นมังรายเกิดเป็นสมันเณรนอ๋อเกิดเป็นพระเจ้าพระเจ้าพรหมกดมรรคก็เกิดกันสี่เกิดแล้วสิในแทระยะสองพันปีนี่มีสี่เกิดนะนะอ๋อสิมีท่านเล่าทึ่งการเกิดลูกลูกเถอะเห็นไหมถ้าตัณหามันยังไม่หมดในความอยากยังอยู่ ตัญหาคือความรักติดอยู่ในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยความโลภอยากจะรู้เป็นใหญ่ความบา้าอยากจะมีอำนาจเหนือคนความหลังของคนคิดว่ามันจะไม่แก่ไม่ตายนี่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์นั้นขอมันบาลูกรักทั้งหมด จงอย่ามีความปรารถนาตามนั้นลืมมันเสียเรื่องขันห้ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราโลกรักถ้าเป็นเราจริงเป็นของเราจริงก็ดูตัวอย่างพระเจ้ามังรายพระเจ้ามาังรายเวลานี้ไปเรียอะไรยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เรียราชนะคืไปเรียราชอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบนี่เรา ที่นี่เราดูแพงแค่สมัยความเป็นไทยและนอกจากสมัยความเป็นไทยท่านจะไปเกิดที่ไหนแล้วก็ไม่ทราบเอา้าท่านว่ายัางไงท่านปู่จะว่าอะไรกันอีกละ่ะท่านบอกว่าครั้งที่ห้าตายจากความเป็นพระร่วงแต่ความจริงตอนนั้นจะเล่าฝั่งท่านปู่ท่าอย่างนี้ โบราณเนี่เขามักจะพูดเลยความเป็นจริงไปแต่ความจริงไม่ได้สาวไส้ไม่ได้สาวคงและก็ไม่ได้ไปจมน้ําตายเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคนที่จะหายตัวได้สองคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์สามคนเรียนรู้จบไตรเพศสี่คนที่มีอำนาจวาสนา กราบเมืองเพียงสองเมืองราะเมืองอื่นๆรู้เรื่องรวมนาดวาสนาบารมีและก็ห้าเวลาที่มาเกิดนี้ก็มีช้างพลายประกายแก้วคือช้างเผือกขาโรนงานดำเขี้ยวงูเป็นคู่กันช้างก็มาจากผมคนประเภทนี้จะฆ่าไกลง่ายๆนะั้นมันฆ่าไม่ได้ เป็นนั้นว่าด้วยอำนาจวาสนาบารมีของท่านมากถ้าท่านมาจากกสมุญญาที่การมีอยู่ยังได้เจริญสมณธรรมทรงฌานสมาบัติเมื่อกลับจากเมืองตองโอทีอ่ว่าเหยียบบา่าเหยียบหัวพระเจ้าตองโอก็ไม่ทําอย่างนั้นคนที่เขามีมัญญาติเขาไม่มีประมาทถึงขนาดนั้นเพราะนั้นว่าว่าไปติดข้าวพญาตองโอก็รับอาสา ให้เจ้าหน้าที่เขาไปเก็บเอามาให้ไม่ใช่ไปเหยียบบ่าเหยียบหัวเขามันเกินพอดีไอ้ยอดปราสาทท้่เหยียบบ่าก็ไม่ถึงเหยียบหัวมันก็ไม่ถึงจะขึ้นไปยังไงถ้าเอามือเอื้องเหยียบหัวถึงยอดปราสาทก็สแสดงว่าตัวต้องสูงเท่าเปรตนี่เป็นอะไรท่านปู่ท่านเล่ายฟังตั้งแต่ตอนนูน้น ท่นเล่าและท่านอธิบายว่าก,การเขียนประวัติศาสตรต์มันจะเขียนกันเลยเถิดเลยทงไปเป็นอันว่าพราะร่วมนี้มาจากพรมแล้วก็พรมมาเป็นช้างเป็นคนมีคนมีบารมีมากดังนั้นเกิดมาชาติใดก็ขยายอาณาจากรอยู่ตลอดเวลาอันนี้นี่เกิดสี่ครั้งท่านบอกว่าวาระที่ห้าว่ากันย่ยอดอีกว่า วาระที่ห้าก็มาเกิดเป็นพ่อขุนศรีเมืองมานพ่อขุนศรีเมืองมานนี่ตาประวัติสร์เขาก็ไม่มีพ่อขุนศรีเมืองมานนี่ก็เป็นเครือเดียวกับพ่อขุนศรีน้ำนำถมเป็นคนรุ่นรองกันนิดนิดอยู่ติดติดก,กันนี่นก็เป็นคนดำริที่จะคิด ครอบครองคือว่าจะแก้กู้อำนาจจากไทยขอ,ของของขอมาเป็นไทยเกิดทีไรไนะเกิดทีไรยุ่งทุกทีเพราะนั้นไทยหลังจากคุณพระร่วงล่งโรดและพระร่วงพลืงสองพี่น้องนี่ตายแล้วบรรดาลูกๆกก็ไม่สามารถจะครองได้ความเป็นไทยไปเป็นสราช ลอยให้ชาติอมขอมเวลานี้มันก็สิ้นชาติไปแล้วขอมนี่ไม่ใช่เมขมรเขมรที่จริงๆนี่มันมาจากอินเดียนะมันจะกึก่งเป็นส่วนหนึ่งของอินเดียมันไม่เคยเป็นเป็นตัวของมันเองเลยมันเป็น่ายขคนโน้น่ายิกันนี้เดี๋ยวก็ขึ้นกับยวนเดี๋ยวก็ขึ้นกับไทยดีไม่ดีมันขึ้นทั้งยวนทั้งไทยดนเราทองตัวเป็นชาติเป็นสารภาพวันนี้เขมรไม่ม,ไม,มีไม่มีสภาพ ไม่มีสภาพเหมือนตัวเองเลยของนั่นก็คือไม่ใช่ขมิอน๋ยวนี้ชาติสลายไปแล้วหน้าตัวยมาปนกับไทยก็ออไม่รู้ <c oughs> มันป้นเปี้ยงกันไปเป็นอันว่าลูกไม่สามารถจะรักษาความเอกลาดไว้ได้ของก็ยึดอำนาจไว้ตามเดิมมาตอนหลังนี่เป็นนั่งอยู่โน,น่นไปนนอนอยู่บนพรมหกเจ็ดร้อยปี หกเจ็ดร้อยปีของของของมนุษย์ทนไม่ไหวนั่งมองมองมองดูคนไทยบอกเออคนไทยนี่เราเหนื่อยเพื่อไทยมามากแต่วางมือไม่ได้วางมือที่ไรยุ่งทุกทีนี่ไม่ได้การต้องรีบจะดลลงมาสักทีแต่ความจิ้มเดียรีบมันนั่งเกินนั่งสมาธิหลับตาปีสบาย คนที่เตือนก็คือใครพกาพรมหมพกาพรมก็ย่องย่องเข้าไปบอกนี่พ่อเทวดาพ่อพรมพ่อพรมร่วงพ่อพรมหล่นจะวานั่งแงแกแหลแตอยู่ทำไมจะลืมตาบ้างที่ว่าคนไทยที่แกสร้างสรรไว้นะ่ะแกช่วยสร้างความม่นลึกแผ่นแน่นหนาว่าเวลานี้เอายี่แล้วเหลวแลกอีกแล้ว ลงไปตามหน้าที่ในแทนไหนฐานะที่ปรารถนาพระโภธิยานพระโภธิยานนี้ต้องต่อสู้กับความความทุกข์ให้ความสุขแก่คนอืน่นอย่ามานั่งทําหน้าแช่มชื่นอยู่แบบนี้นะมันใช้ไม่ได้ไม่ใช่วิสัยของโภธิยานแม่องค์นี้ก็เป็นพรหมช่างเตือนจริงๆถามว่าเป็นยังไงบอกดูที ไทยเป็นทาดขอมันแช่อำนนจาเป็นธรรมมีความร้ายกาจอยาบสาบครมากอเออแต่ออมอนั่งจะกระถามความร่วงพนมร่วงแล้วคมร่นจะกรถามว่่จะให้ฉันไปคนเดียวให้ใครไปบ้างบอ,บอกจะส่งคนไปขี่ไม่เป็นไรก็นี้จะต้องขยายนาจากไทยให้ถึงสิงคโปร์ ลายสุดแหลมไปเลยเอาไต้ถนัดแต่ว่าจะส่งไปหลายคนหน่อยทางด้านเหนือจะส่งคนไปอีกไปสกัดด้านเหนือเขาไว้จะให้เขาสร้างความสามคัคคีแต่ในตอนต้นนี้ท่านต้องไปเริ่มต้นไปก่อนคำถามว่าถ้าเริ่มกอกีตอนนี้แล้วก็บัญญัพังอีกไหมล่ะถ้าบัญญัพังอีกก็ไม่ต้องไปเริ่มกันเลิก เริ่มที่ไรพังทุกทีเริ่มที่ไรพังทุกทีไปเริ่มมันทำไมปล่อยมันอยาย่าเป็นที่ชุ่ีที่ากามันไม่รักชาติก็ช่างมันแต่บอกไม่เป็นไรจะเริ่มตอนนี้แล้วก็ไทยเป็นไทยตลอดไปจะมีบ้างกับขยโยขยเยขยโยขยเยแอ่ถึงขนาดพังเป็นท้ายเขาทั้งชาติอย่างนี้มันจะไม่มี ก็จะมีบ้างตามกฎของกรรมของสัตว์ที่มาเกิดแม่พ่อหมอดูนี่ก็เก่งไม่ใช่เล่นเนี่ยท่านปู่ท่านบอกให้ฟังนะนี่อย่านึกว่าหลวงพ่อรู้เองนะท่านปู่ท่านบอกให้ฟังบอกเอาตายง่ายเอาก็เหาะริ้ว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 แล้วเข้าท้องแม่พับก็ให้ออกมาแล้วยัถถท้องแม่ว่าเริ่มเข้าท้องแม่อารวาต แสดงความอารวาสแม่แพ้ทองทำยังไงอยากจะกินเลือดขอมมาแล้วถ้าไม่ได้เลือดขอมมากินจะตายพ่อก็ขยโยกคยเยกขโยขอยเยกไปเจอขอมเสื้อเสื้อซาติพับฟันคอพุกตายลองเอาเลือดมาหน่อยดื่มมันทั้งเลือดสด แม่ดื่มเลือดสดสดหน้าตาสดชื่นแจ่มใสยิ้มแยม้มผิวพรรณผ่องใสผิดปกติสวยขึ้นกว่าเดิมพ่อมองดูแม่บนเรื่องถามว่าแม่นี่ถ้าฉันรู้ว่าเธอกินเลือดขอแล้วมันสวยว่าเก่าสวยขึ้นนี่ฉันหาเลือดให้กินนานแล้วฉันแ,แม่บอกว่าเวลาอื่นให้กินฉันไม่กินเพเกลียดเลือดเจ้าค่ะ ตอนแพท้องไอ้ลูกคนนี้ทำไมไม่อยากกินเลือดของก็ไม่รู้เป็นอันว่าสันแดงสัญาลักษ์หลังจากกินเลือดของแล้วคนท้องแทนที่จะก,กลายเป็นคนอ่อนแอกลับเป็นคนที่เริ่มมีความเข็งแข็งแรงมีอาการเปลี่ยนจริยานิ่มนวนชดช้อยชดช้อยนิ่มนวนเป็นเริยาปกติ แต่ตอนหลังนี่ชดช้อยว่าก่าวพูดหวานหวานเคลือพูดดีปลูกสร้างความสามัคคีมีความแข็งแรงเหมือนผู้ชายฝึกวิชาการรบมันแมสดงตั้งแต่อยู่ในท้องเลยเริ่มอลาวาาตั้งแต่อยู่ในท้องพอออกจากท้องแม่มารูปร่างหน้าตาสะสวยผิวพรรณงาม แต่รู้สึกว่ามีจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดต้องคิดท่านบอกว่ามีไฟที่หัวคิ้วขวาไฟตัวนี้เป็นไฟสีแดงพ่อแปลกใจเอามาดูให้โหนมาดูโหนบอกว่าได้เรื่องแล้วโหนก็แน่ว่าจับยามสี่ตา เขาจับยามสามตาสามตามันเดินไม่ถนัดเจับมันสี่ตาดูไปดูมาบอกว่าเด็กคนนี้มีบุญญาธิการมากสามารถจะสร้างสรรปูพื้นฐานรวมไทยได้ตลอดถึงแหลมมาลายูนน่นโอ้โหปูพื้นฐานมายักเอาเองฮะแล้วต่อมาเวลาที่จะกขนานนา ท่านพ่อก็นิมนต์พระมาะมีท่านบูเทาอยู่สองท่านอ้วน <c oughs> ท่านหนึ่งผอมท่านหนึ่งดำดำทั้งคู่แต่คําว่าดำก็ไม่ใช่ดำผีผิวคล้ำไปหน่อยก็เป็นนักแสดงมาถึงเวลาสวดมวนต์สวดเสร็จพระอีกเจ็ดองค์เขาสวดเสร็จหยุดพระอีสองสององค์หยุดแต่หลับตาปี็เลืมตาก็มาก็บอกว่าเด็กคนนี้มาจากกร หวังจะมาโก้ชาติไทยจะมีสายชาติร่วมใจกันก็คือมีคนต่อไปที่คุณสีนาวนำถมจะเป็นคนปูพื้นฐานของไทยให้เป็นไทยตลอดการตลอดสมัยไทยจะไม่สลายตัวไปเพราะเด็กคนนี้สร้างไทยเป็นไทยเป็นเอกราชมานานแล้วเมื่อไทยถึงความย่อยยับก็มาเกิดเพื่อสร้างความเป็นไทยให้เป็นตึกแผน่น แม่ตอนนี้เองนั่นแหละพอลุงตาสององค์พยากรเป็นคนที่เขามีความเคารพนับถือกันมากเอาดาสิตของขวัญของกำนันเงินทองมากันหลังไหลอเยอะแยะร่ำรวยท่านแม่ท่านพ่อก็สร้างเป็นธานาคารขึ้นมาเป็นของส่วนกลางสร้างสรรพาวุธ ทำเป็นทุนในการฝึกทําเป็นทุนใน,กา,น,ก,าน,น,นการศึกษาระเบียบทําเป็นทุนในการศึกษาวางแผนพ่อเริ่มงานก่อนพ่อเริ่มงานก่อนรวมคนรวมคนว่าไทยต้องเป็นไทยของมันก็คนไทยก็คนในเมื่อคนต่อคนมันจะสู้กันมันจะแปลกอะไรถ้ามันวิเศษจริงมันก็อยู่ ถ้ามันม่มีเศษจริงมันก็ตายเราไทยกับขอมมันต้องตายกันข้างหนึ่งมีพ่อกับนักเกลงเหมือนกันไปเจอลูกนักเกลงพ่อนักเกลงมันก็สนุกกันใหญ่เป็นอันว่าพอโตขึ้นมาก็เป็นคู่หูกับคุณน้านำถมถ้าคุณน้านำถมนี่เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวได้ขาดมาก รู้สึกว่าเป็นคนเอาจริงเอาจังแต่ว่าจริยาของท่านสวยจริยาดีมากถ้าเป็นคนอ่อนช้อยแบ่งงานกันให้คุณน้อมนำผมเป็นคนอ่อนน้อมต่อขอมแต่พ่อสีเมืองมานี่เป็นคนพูดดียิ้มแย้มแจ่มใสถ้าขอมพูดไม่ชอบใจก็บอกว่านี่ไทยนะ ไทยก็คนนะคอมก็คนนะถ้าจะเอาอะไรกันก็เอากันแต่เพียงดีๆแต่ใช้อำนาจแบบนี้มันต้องใช้ดาบเป็นก่อนถ้าแกยไม่ยังไม่อยากเจ็บตัวยังไม่อยากตายแล้วกลับไปแล้วกลับมาพูดใหม่อย่าเอาจต่คนที่เขากลัวแกน่นไปคุยกับท่านนาวน,านำถมน่นคนนั้นเนี่ยเขาก้มหวห้แกได้ทุกอย่าง ฉันมาเกิดนี่ฉันไม่ได้มาเกิดแต่ตัวนะฉันเอามือเอาเท้ามาด้วยนะแกจะนึกว่าแกเป็นนายฉันที่ฉันให้แกทําตามชอบใจอย่างนี้ฉันถือว่าเป็นไปตามประเพณีที่มันเป็นมาก่อนถ้าไม่อย่างนั้นขอมมันก็คนไทยมันก็คนถ้าคอไทยฟันขอมฟันไทยคอขาดได้ไทยก็ฟันคอขอมคอขาดได้ ตอนนี้อถอนม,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 มือคอเชักถอยกรบต่อมาก็มีลูกมีหลานเจ้าขอม,มืงท่าไม่ดีการเอาลูกหลานไปเป็นลูกเขยเห็นท่าจะต้องแข็งเมืองเป็นอันว่าสมัยนั้นก็ฝึกปรือบรรดาประชาชนงหลายให้รู้จักในการรบรู้จักรักรู้จักรบรักหมายถึงความสามัคคีในชาติ <c oughs> ขึ้นเชื่อด้วยไายด้วยกันอย่ากโกงกันอย่าโกหเหงกันอย่าทำลายกันลิงกับฟันย่อมมีการกระทบกันได้ชั้นใดคนไทยแล้วถึงแม้ว่าจะโกรธกันบ้างกับคนจะให้อภัยกันทั้งผู้หญิงผู้ชายควรจะฝึกอาวุธแล้วหาแหล่งที่ก็มีทองที่ไหนทรัพยากรมีที่ไหนไปหาที่นั่น <c oughs> และก็สอนวิธีทำทอง นอกจะทองที่ขุดมันได้ก็ยังสร้างทองได้ด้วยตนเองก็มีความร่ำรวยขอมันเห็นรวยใครมันก็อยากจะได้คอยไทยทรงสวยมากกว่านั้นจึงได้เข้าไปสัมพันธ์ถามว่าจะเอามากกว่านั้นหรือว่าจะไม่เอาเลยไอเดียให้อยู่แล้วนี่ก็เป็นการเบียดเบียนกันมากเกินไปแล้วถ้าต้องการมากกว่านี้ก็จะไม่ให้เลย ขอมทาตาปิดปบปปปเจอคนบ้าเขาขอมก็เลยบอกว่าถ้าให้ไม่ได้ก็ขอเท่าเดิมบอกขอเท่าเดิมจะให้แต่ว่าจะให้ไปนานตลอดหรือไม่ตลอดไม่แน่ถ้าจะไม่บอกอีตาเมืองมานี่รู้สึกว่ากจบองบองบอกได้ว่าอย่าใช้อำนาจให้มันมากเกินไปนะเราเป็นคนเหมือนกัน การให้สวยนี้ก็รู้สึกว่าเป็นการเอาเปรียบมันเกินไปพผื้นแผ่นดินผืนนี่ขอไม,ม่ได้สร้างไว้นะโลกนี่ขอไม,ม่ได้เป็นเจ้าโลกมาเอาดินมาถมให้เป็นโลกอย่าใช้อำนาจให้ม่นเกินไปที่ยอมอ่อนน้อมให้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีถ้าไม่รับประเพณีที่อย่างเดียวขอมจะไม่มีที่อยู่ ความจริงเวลานั้นเราพร้อมรบเราพร้อมรบแต่เรายังไม่รบแต่ว่าพราพวกเราอายุมากไปแล้วให้ลูกให้หลานรบสั่งสอนลูกหลานคือพัคขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางเท่าให้รับประเพณีนี้ไว้ต่อมาปรากฏว่าเมาื่ออายุสามสิบปีเสร็จๆใกล้สี่สิปี พัญยาคือแม่สีตายสีอะไรก็ไม่รู้นะที่ยาวไหมอ๋อท่านปู่บอกแม่สีตายแม่สีไหนล่ะพันนวดีสีโสภาคพันนวดีสีโสภาคเธอตายมีเมียกี่คนอ๋อมีเมียมีเมียหลวงคนเดียวนี่ แต่มีเมียรัชกี่คนอ่ะสามสิบพอแล้วมันเหนื่อยแต่หาไอ้ัวเอ้ยัมโปถ้าไมมีมากงั้นล่ะบอกเขาสมัครใจนะโทจัดเรียงคิวยังไงระวันคนกลนติธามันก็แย่หน่อยเป็นนะว่าต้องจัดหลีกกันดีหน่อยม่ันตีกันตายออมท่างได้มีลูกมากลูกมากหลานมากนะ เป็นอันว่าแม่พนวดีสีโสภาพปัญญาใหญ่ตายก็บวชบวชหน้าไฟให้เมียก็เลยไม่สิกเลยเพราปรากฏเลยยี่สิบเก้าคนนี้สู้ไม่ไหวตอนนั้นก็จำใจจำกลือนยังไม่มันไม่ไหวแล้วสามันเจ้าชู้นี่เนอะไม่รู้ตัวที่หลังที่ตัวไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องพัก บตอนบวทนี้ก็มอบหน้าที่ให้เป็นพ่อคุณเน่านำถผมนำทีมฝ่ายพระวาสฝ่ายพระก็ตั้งมหาวิทยาลัยการรบการปกครองการเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ทุกอย่างการคลังเป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างสร้างขึ้นมาในวัดทั้งหมดคอยวัดต่างๆพระไรการนักรบเก่าๆ ฝึกสอนวิชาการรบให้แก่เด็กวัดสอนวิชาการปกครองสอนชาการเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์การคลังสอนให้เด็กรู้จักความสามัคคีรักในธรรมประพฤติในธรรมท่านว่าอะไงอีกนั่นก็ว่าต่อไปหลังจากนั้น <c oughs> ท่านพระเมืองมันก็ออกทุด,ดง เอาทุตด,ดงตั้งแต่เหนือ,อยันนครศสีธรรมราชเพราะว่าทราบอยู่ว่าคนไทยอยู่เกลื่อนกลาดตลอดไปหมดเวลาทุโด,ดงไปปักทุโด,ดงก็เป็นคนเก่งมีคาถาอาคมเก่งขาย,ยายะค่าก็ค่าขาย,ยาจะขายก็ข,า,ขายขย่าจะรวยอยากจะได้เมตตามาหานิยม ไทยอยากจะได้หนังเหนียวคงกับพันชาตีแค่คา,าดมีทุกอย่างมีทุกอย่างเพื่อเป็นการล่อใจคนคนไทยชอบมาทำบุญใส่บายกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆใ,ในเวลาเดียวกันก็ปลุกให้รู้จักว่าเราเป็นไทยนะเราเป็นไทยต้องรักความเป็นไทยต่อไปไทยต้องเป็นเอกราชไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของขอม ให้ทุกคนพยายามกลมเกลียวมีความสามัคคีกันฝึกปรือการรบเขาไว้แล้วก็ฝึกปรือการสร้างสันระเทศให้มันมีเรียกว่าให้มันมีความเจริญรุ่งเรืองด้านเศรษฐกิจทำ <c oughs> มาหากินได้เก็บหอมรอมร,อมร,อริบเอาทรัพย์กัาไว้ถ้าสงครามมันเกิดจะต้องจับจ่ายใช้สอยมาก จะไม่ลำบ,บากในการบริโภคบยอุปโภคบริโภคนี่พระทูดงสมัยนั้นนี่น่ากลัวจะไม่ใช่พระ <c oughs> อย่างนี้เขาบอกเดินดงแล้วไม่ใช่ทูด,ดงพอไปถึงจุมพรก็ได้เจ็กผอมคนหนึ่งเป็นกำลังใหญ่จนกระทั่งเดินไปถึงนครสีธรรมรารนั้นเดินเรื่อยไปจนทั่งถึงสิงคโปร ุด,ดงกันเป็นแรมปีไม่ใช่ทุดงแรมเดินเขาเรียกว่าเดินดงเป็นอนว่ากลับย้อนถอยหลังกลับเข้ามาอีกทีก็ปรากฏว่าคนไทยดีขึ้นมากนี่แล้วต่อมางานจากคราวนั้นหลังจากนั้นมาก็ส่งหน้าที่ให้พ่อคุณบางกลางเท้ากับพ่อคุณผาเมืองเมื่อกลับมาแล้วบอกงานเสร็จเรียบร้อยแล้วลงมือได้ เป็นอันว่าเรื่องราวของน้ำนำถมคือว่าพ่อขุนมังรายกลับมาเกิดเป็นคนในวาระที่ห้าในคราวนี้เมื่อเศรจากิจ,จกในการสร้างสรรค์ความสามัคคีจากความเป็นไทยระยะเดียวกันก็ไปอยู่ที่วัดต้นจันทร์เจริญสมถกรมาารมฐานวิปัสสนา,ารกรมาารมฐานแล้วก็ตาย ตายแล้วก็ไปไหนตายแล้วก็กลับไปอยู่ที่ธรรมโลกนี่เป็นอนุว่าหมดวาระาทันทีเกิดเกิดต่ตายแบบนี้มันไม่เป็นเรื่องโลกรับมองดูเวลามันจะเลยอแล้ววันนี้ก็ต้องขอลาก่อน <c oughs> ถ้าฟังกันวันหน้าต่อไปขอความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีไดลูกหลานทุกคนสวัสดี